ผีเป็นจังไดหลวงพ่อผมว่าเคยเห็นผีบ่ว่าซั่น เจ้าฟังเด้อข้อยสิบอกให้ฟัง ผีตัวที่หนึ่งชอบดื่มสุราเป็นอาจินเว้าอันแรกมันก็สะดุ้งแล้วว่าซั่นเถาะ ผีมันอยู่ในโตมันนั่นน่ะ ผีตัวที่หนึ่งชอบดื่มสุราเป็นอากินไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหารตัวที่สองชอบเที่ยวยามวิกาลไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตน ผีตัวที่สามชอบเที่ยวดูการละเล่นไม่ละเว้นบาร์ขับละครโขนผีตัวที่สี่ชอบ คบคนชั่วมั่วกับโจรหนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน ผีตัวที่ห้าชอบเล่นหวยมวยม้ากีฬาบัตรสารพัดถั่วโปไฮโลสิ้นผีตัวที่หกชอบเกียจคร้านการทำกินมีทั้งสิ้นหกผีอัปปีเอ่ย สะดุ้งเลยวันเถอะมันมีอยู่ในมันทุกตัวเลยมันวัน มันจะมาถามหาผีเจ้าเคยเห็นอยู่บ่ตั้งแต่ น้อย นี่ล่ะผีคือว่าความชั่วร้ายความ ชิบหายเนี่ย ความบ่เจริญเนี่ยความเสื่อมทุกอย่างนี่คือผี พระเนี่ยคือความดี ผีคือความชั่ว นะความดีมันไม่มีตัวตนแต่มีอิทธิพลทำให้เรามีความสุขความชั่วมันก็ไม่มีตัวตนแต่มันมีอิทธิพลทำให้เรามีความทุกข์เนี่ย เมื่อเราเสพนะสิ่งที่มันเป็นอกุศลมันก็ย่อมมาทำจิตใจของเราให้เศร้าหมองให้เดือดร้อนนะ เมื่อเราไปเสพอบายมุขนะปากทางแห่งความเสื่อมมันก็ต้องเสื่อม ประกาศสิทธิ์มีอยู่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ 2,000 ปีไม่มีใครมาลบล้างแม้แต่วิทยาศาสตร์ยังไม่กล้าลบล้างคำสอนของพระพุทธเจ้าสักข้อเลย แล้วเราทำไมจะวิเศษวิโสขนาดไหนเนี่ยเราถึงจะไม่ฟังคำของบัณฑิตนักปราชญ์นะทำไมเราชอบไปฟังคำแต่คำของคนพาลเนี่ย คันเขานินทาว่าไล่กันละเอียงหูฟังแล้วก็จำแม่นขนาดได้บัดเนี่ยแล้วก็เอามาอ้างจักสิเอามาอ้างเฮ็ดหยังไอ้ความบ่ดีนั่นเอามาใส่ใจเฮ็ดหยังบัดเขาเว้าธรรมเว้าวินัยคือบ่เอียงหูฟังคือบ่รับเข้าไป น้อมเข้าใส่ใจตนให้มันเป็นใจอ่อน ควรแก่การงานที่จิตมา ปฏิบัติลื้อภพลื้อชาติตัดวัฏสงสารให้มันสั่นลงสั่นลงนี่คือบ่มาสิพาไปปฏิบัติธรรมก็คือยังยากนั่นยากนี่แท้ ทรัพย์สินเงินทองลูกหลานสามีภรรยาบ้านรถวัวควายมันสิพาเฮาไปนิพพานซั่นติ แม่ยายกา ฮะ โอ้ยถ้าสั่นพ่อแม่เฮาก็ไปนิพพานเบิดนั่นตัวสิมาทุกข์ยากลำบากกันอิหยังอยู่ปานนี้เนาะ คันเฮาสิเชื่อพ่อเชื่อแม่บรรพบุรุษ เราก็ต้องเชื่อนักปราชญ์บัณฑิตสินะ นักปราชญ์ย่อมไม่ทิ้งสุภาษิตบัณฑิตย่อมไม่ทิ้งตำราผู้มีปัญญาย่อมไม่ทิ้งเหตุผลผู้หวังความหลุดพ้นย่อมไม่ทิ้งความเพียร เฮาก็ต้องภาคต้องเพียรตัวคุณงามความดีนะจังเฮามาวัดมื้อนี้เนาะ นะเราเนี่ย ได้บุญอยู่แต่กุศลของเรามันยังไม่เต็ม บารมีของเรามันยังไม่เต็ม นะ บุญคือความดีบารมีคือความสุขเนี่ย เรายังไม่หมดทุกข์เพราะบารมีของเรามันยังไม่เต็ม นะพระพุทธเจ้าท่านมีบารมีเต็มแล้วพระอริยสาวกทั้งหลายท่านบำเพ็ญบารมีเต็มแล้วท่านถึงไม่มีกิจที่จะต้องมาทำไม่ต้องมาลำบากเวียนว่ายตายเกิด ของเรานี่บารมีไม่เต็มเนี่ยมันก็ต้อง นะสั่งสมบาปสั่งสมบุญไปเวียนว่ายตายเกิดทุกข์ยากลำบาก เป็นธรรมดาเพราะว่าโลกเขาเป็นเช่นนี้เราเกิดมาพบโลกไม่ใช่โลกเกิดมาพบเรา นะเราเกิดมาไม่ถึง100 ปีเราก็จะต้องจากโลกนี้ไปแล้ว ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปขึ้นกองฟอนนอนกองไฟเรามีอะไรเป็นที่มั่นใจนะที่จะให้ความปลอดภัยกับชีวิตจิตวิญญาณดวงน้อยๆของเราได้บ้าง มีความมั่นใจบ่ถ้าพวกเจ้ายังสะดุ้งตื่นกลัวอยู่นี่ก็แสดงว่าเจ้าบ่มั่นใจในบุญในกุศลหรือในชีวิตจิตวิญญาณว่าเฮาสิมั่นคงขนาดใด ในการเวียนว่ายตายเกิดนี่ก็บ่มั่นใจว่าจักสิไปเกิดเป็นหยัง จักสิไปไสก็บ่ฮู้บางคนก็เอากิเลสมาบอกว่าตายไปกันแล้วดอกว่า เอ้ยสิมาเกิดเป็นหมูเป็นหมากาไก่ เป็นขี้เหี้ยนแซวย่างไปบิณฑบาตเนี่ยโอ้นี่ล่ะ นักปราชญ์บัณฑิตเขามองไปเห็นอีหยังก็เป็นธรรม น้อมเขามาใส่ตน แม่เฮาก็คงเคยเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานทุกข์ยากลำบากภพภูมิที่บ่มีความเจริญพัฒนาตนก็บ่ได้เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเป็นหยังบ่พัฒนาตนเป็นหยังจังเดินตามแต่กิเลสให้มันดึงเฮาลงไปสายต่ำนะโลกซุมื้อนี้มันเป็นจังซั่นกระแสของกิเลสมันแรง นะกระแสของธรรมผู้สิผลักดันกงล้อแห่งธรรมจักรก็มีหน่อย นะ เพราะว่าอิหยังเพราะว่ากระแสของโลกนะกระแสของวัตถุความเจริญมันแรงมันปิดมันบังนะปิดบังความจริงคืออริยสัจนะเอาความหลอกลวงมาห่อหุ้มดวงจิตดวงใจของคนเอาไว้เนี่ยปิดหูปิดตา นะให้เราหลงงมงายเนี่ยหลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่หลงผัวหลงเมียลืมพ่อลืมแม่หลงแท้ๆกลายเป็นคนลืมธรรมเลยเป็นคนใจดำลืมศาสนาวัดกะบ่เข้าเหล้ากะบ่ขาดบาตรกะบ่ใส่ตีไก่ก็ไม่ละดูหัวพระเป็นปฏิทินไม่ถวิลในบุญกุศล เป็นจังซี่ ยาย คันเว้าเราโอ้ยมืดมือก็ได้ย่านแต่พวกเจ้านี่บ่มีเวลามาฟังเนี่ยนะนั่งฟังบ่ได้เดี๋ยวก็สิห่วง เดี๋ยวนี้งัวควายก็บ่มีง่ายดอกเว้ย แม่นบ่ ห่วงอีหยังอีกบัดนี้ ห่วงไก่อีก มันเป็นธรรมดาเนาะ ฆราวาสก็บ่คือพระแหละก็สิว่าอีกแหละว่าติ พระเพิ่นก็มีงานเด้งานนอกงานในเนี่ยงานภาวนาจิตเพิ่นก็มีงานภายนอกดูแลวัดวาอารามเฮ็ดวัดบ่สะอาดบ่สวยบ่งามคนก็บ่เข้าอีก ก็เฮาสิมาบวชมาทำประโยชน์ชุมชนเมื่อคนบ่เข้าวัดเฮาสิไปสอนผู้ใดล่ะ เฮาสิไปแนะนำผู้ใดล่ะ เฮาเป็นธรรมทายาทคันบ่เอาธรรมะเข้าสู่จิตใจของญาติโยมพุทธบริษัทล่ะมันก็เบิดประโยชน์ก็บ่อยู่ซั่นแหล้วแบกกดแบกบากเข้าไปอยู่ในป่านั่งภาวนาสบายๆดีกว่าบ่ดีบ่ เพราะฉะนั้นมาเด้อมาร่วมกันสรรสร้างนะสถานที่ตรงนี้ให้มันเป็นรมณียสถาน นะการเฮ็ดการสร้างการทำน่ะมันก็ต้องลำบากก่อนพวกเจ้าก็ฮู้อยู่แล้วสร้างบ้านสร้างเรือนตะกี้ เลื่อยไม้แบกไม้นะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซื้อตะปูซื้อสังกะสีกว่าสิได้สร้างบ้านเป็นหลังนี่มันยากบ่ ฮะ ยากตัว บัดนี้เฮาสิเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าสร้างศาสนาสร้างธรรมะเข้าสู่จิตสู่ใจคนมันก็ต้องยากแต่ว่าผลมันสิเกิดขึ้นน่ะ มันยิ่งใหญ่กว่านี้นะมันสิทำให้เฮานี่ละหยัง ละความตระหนี่ คือความเห็นแก่ตัวเนี่ย นะมันจะเห็นตัวแก่ มันจะเห็นว่าโอ้เรานี่แก่ไปทุกวันร่างกายสังขารของเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะยึดถือเอาเป็นที่พึ่งได้ตลอดไปสักวันหนึ่งเราก็ต้องพัดต้องพากเราก็เตรียมตัว เตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแบงก์ก่อนจะออกเดินทางก่อนตลาดจะวายสายบัวจะเน่าก่อนที่ชีวิตเราจะแก่เจ็บตายไปก่อนที่เราจะขึ้นกองฟอนนอนกองไฟ ยิงเข่าแขวแกกแสกเคยเห็นบ่ล่ะ <laughs> โอ้ยบ่เคยเบิ่งจักเที่ยเด้ซุมื้อนี้คนน่ะเห็นแต่ความสวยความงามที่มันปกปิดความจริง นะตกแต่งคนบ่งามเขาก็เฮ็ดให้งามได้ งามส่ำใดถึงเวลาบ่ถึง100ปี เขาเอิ้นว่าอีหยังก็ทำบุญทำทานสวยทั้งชาตินี้ชาติหน้าทำนมทำหน้าสวยแค่ 5-6 ปีเลยเขาว่าเนาะเขาว่าซุมื้อนี้ เดี๋ยวนี้เขาแต่ง เพราะฉะนั้นเฮาเอาสวยชาติ สวยชาตินี้ชาติหน้าเนาะแม่นบ่ทำบุญทำทานสวยจิตใจเราก็สวยตกแต่งใจของเราให้สวยเป็นคนเสียสละเป็นคนไม่ตระหนี่ไม่ถี่เหนียวเนาะนะ เราก็จะได้เป็นคน งามนะทั้งภายนอกงามทั้งภายในนะร่างกายเราก็ดูแลรักษาขัดสีฉวีวรรณให้มันพอดูได้ นะพอไปวัดไปวาได้นะจิตใจเราก็ตกแต่งให้มันสวยงาม ตกแต่งให้มันดีถ้าใจเฮางามมันงามหมดเพราะว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะ ถ้าจิตใจดีๆแล้วเนี่ยเฮามีจิตใจมีธรรมะมีความเย็น คน นะเทพเขาก็นิยมพรหมเขาก็สรรเสริญ นะเฮาสร้างประโยชน์อนุเคราะห์สงเคราะห์คนใดเนี่ยเฮาก็เป็นผู้ นะมีความแกล้วกล้าอาถรรพ์ร่าเริงในที่ชุมชนนะเป็นผู้นำหมู่คณะ เนาะ มื้อนี้ก็ขออนุโมทนาเนาะทุกคนนะที่ได้มาทำบุญถือว่าบุญใหญ่บุญหลายอย่าง นะการเฮาเสียสละสิ่งของที่เฮามาเพื่อสรรสร้างประโยชน์ให้มันเกิดขึ้นนะให้มันเป็นประโยชน์แก่บุคคลที่สิเข้ามาใช้มาสอยนะทั้งกลางวันกลางคืนนะเขาต้องการมีความทุกข์ทางใจเขามาแล้วให้ได้ปลดเปลื้องความทุกข์ผ่อนคลายความทุกข์ทางใจ นะสิได้มีแรงมีกำลังในการสรรสร้างชีวิตนะสังคมบ้านเมืองให้มันสุขสงบต่อไปถ้าเฮาบ่ร่วมกันจรรโลงนะ รักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปองดองกันเหมือนญาติแหละยากนะเราจะไปหวังเลยคนอื่นถ้าจิตเราดีนะเราก็สามารถเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้แต่ถ้าเราไม่ดีสักคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ดีเริ่มต้นไปแล้วเนี่ยไม่ดีเริ่มจากเราแล้วมันก็ไม่มีดีทั้งนั้นแหละในโลกเนี่ยแต่ว่าถ้าเราดีคนเดียวคนอื่นไม่ดีก็ช่าง หรือเราก็สามารถแนะนำคนอื่นให้ธรรมะเป็นทานชักจูงเขาสู่หนทางอันประเสริฐได้ นะเพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทในเราการเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์นะบุญทำให้เราเกิดมาเป็นคนแล้วนะกุศลทำให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์นะสูงสุดเราได้พบพระพุทธศาสนานะอันเป็นคำสั่งสอนนะของพระพุทธเจ้านะผู้หมดกิเลสผู้บริสุทธิ์แล้วเนี่ย นะเราอย่าประมาทนะให้เราขวนขวายศึกษานะคบบัณฑิตตั้งจิตฟังธรรมใคร่ครวญจดจำแล้วก็น้อมนำไปปฏิบัตินะเพื่อเป็นมงคลของชีวิตชีวิตของเราจะได้ไม่ตกต่ำนะขอบุญกุศลบารมีคุณงามความดีนะที่เราทั้งหลายได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะขอท่านทั้งหลายจงอย่าได้โรยร่วงปวงศัตรูผู้คิดร้ายจงได้พินาศโรคภัยอุบาทจะได้มาย่ำยีภูตผีปีศาจและมารร้ายอย่าได้มารบกวนขอให้ทุกท่านจงประสบล้วนแต่สิริมงคลเจริญพูนผลคือลาภอาบอิ่มใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จเป็นผลนะขอให้บุญจงตามรักษาขอให้เทวดาจงตามคุ้มครอง นะขอให้ญาณจงตามปกป้องจะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกอย่างจะทำมาค้าขายก็ขอให้ซื้อง่ายขายคล่อง เหมือนคลองน้ำไหลกินไม่ไหวใช้ไม่หมดทั้งอนาคตและปัจจุบันนะขอให้ไปดีมาดีอยู่ดีกินดีพอดีทุกชีวีที่มาขอให้เย็นเห็นธรรมทุกท่านทุกคน
สาธุ สา ธุ สา ธุ อนุโม ทา มิ